ลูกสาวเอาแรง
สาวคนแห้งมากกว่า
สิสู้จนลาหาอีกจักหน่อย
ถ้าใจจ้า
ได้ฟังเสียงแม่ทางโทรศัพท์เว้ามา ค่อยๆคันสู้บ่ไหวให้ลูกเฝ้าถอยพ่อแม่สิคอยเจ้าคืนเฮือนเฮา
เข้ากับบรรยากาศบ่ กับคนเฮ็ด งานนะ <laughs>
เมื่อยหลายเด้เจ้า
แล้วก็ขอสวัสดี FC
แต่ว่า
พ่อพ่อแม่แม่
ยังออกบ่ได้
พี่พี่น้องๆ คำลาด้วยครับ
ย่านคนทางบ้านคิดว่า
มื้อนี้ก็มาเก็บ ยางคือเก่า
เมื่อยแทบตาย
ครบแล้วเดือนหนึ่งเก็บสองครั้ง
ชีวิต
บรรยากาศสวนยาง
หมอลำหากินน้ำเสียงพี่น้องอุ้มสู้สิเฮ็ดจังใดคันแฟนบ่อยู่
มื้อนี้ได้สองสาว มาเก็บซอย แฟ นบ่อยู่
แห้งสิสู้
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อปีเด้อวันที่6
ความเหนื่อยความท้อ
ไปรีวิวผู้สาว ผัวเผือเก็บขี้ยาง เมื่อนี้ว่างบ่ ว่างซัวข้าวบ่ โสดซัวข้าว โสดซัวข้าวบ่ อันนั้นดิอันนี้โสดโสดซัวข้าวบ่น่ะ
อันนี้โสด4 ชั่วโมงวันเนี้ย
บ่ 4 ชั่วโมงบ่ โสดเฉพาะกิจ อันนี้โสดซัวข้าว โสดตั้งมือนี้มือแรงระวังรถ <laughs> สาวอุดรงามเด้อครับเด้อมึงด้วยน่ะ
นายุ่งนายุ่ง
เอาเพื่อนหน้ายุ่งอะไรกับอุดรคือเก่าอะไร โอ้ไม่อยากนำไปเว้ย ค่าแรงมันนี่ฟรี <laughs> ฟรีบ่ <laughs> ว่า พนักงาน3 4กับน้องคำลาเนี่ย มาให้กำลังใจ <laughs> อย่าลืมเด้อวันที่6ซื้อบัตรซื้อปี้